ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิ ศรีพรหมครับเป็นอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายแพ่งและศูนย์กฎหมายพาณิชย์และธุรกิจของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไอตัว Service Charge เนี่ยมันเป็น คำศัพท์ที่ยังไม่มีกฎหมายให้คำนิยามเอาไว้เป็นพิเศษนะครับเวลาที่เรา ให้ความหมายของคำว่า Service Charge เนี่ยเราก็ดูในบริบทของการประกอบ ธุรกิจทั่วๆไปว่าใน การประกอบธุรกิจทางผู้ประกอบการหรือตัวผู้บริโภคเนี่ยเข้าเข้าใจคำว่า Service Charge ว่ายังไงเอาว่าโดยทั่วไปเนี่ย Service Charge นะครับมันเป็นค่าบริการที่ตัวผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจในการจำหน่ายสินค้าหรือให้บริการเรียกเก็บ เพิ่มมาจากตัว ค่าใช้จ่ายสำหรับซื้อขายสินค้าหรือการให้บริการยกตัวอย่างเช่น ในการเข้าไปซื้อสินค้าหรือไปใช้บริการของตัวผู้ประกอบการลูกค้าสมมุติว่ามีค่าใช้จ่ายตามปกติสำหรับตัวสินค้าหรือบริการนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยบาททางผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมีการเรียกเก็บตัวสิ่งที่เรียกว่า Service Charge เนี่ยครับโดยคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาจากตัวมูลค่าสินค้าบริการหนึ่งร้อยบาทนี้ขึ้นมาอันนี้คือจะเป็นลักษณะที่เวลาที่เราเห็นยอดในบิลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเนี่ยตัวยอดสินค้าบริการเนี่ยก็จะเป็นยอดหนึ่งแล้วก็ Service Charge ก็จะเป็นอีกยอดหนึ่งขึ้นมาซึ่งโดยทั่วไปตัวผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจเมื่อเรียกเก็บ Service Charge ไปแล้วเนี่ยเขาก็ จะนำไปแบ่งให้กับตัว ลูกจ้างหรือพนักงานที่ทางทางผู้ประกอบการได้ได้จ้างมาเพื่อให้บริการลูกค้าในตัวสถานประกอบการนั้นนะ Service Charge มันไม่ได้มีการ กำกับเอาไว้เป็นพิเศษในกฎหมายดังนั้นในตัวของผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายสินค้าหรือให้บริการ ใน sector ใดเนี่ยก็มีมีสิทธิ์ที่จะเสนอเรียกเก็บค่า Service Charge ได้ทั้งนั้นนะครับแต่เอาว่าในมุมมองของผู้บริโภคหรือส่วนตัวของผมเองก็จะพบว่าการเรียกเก็บ Service Charge เนี่ยมักจะพบเห็นได้ในการเข้าไปใช้บริการในร้านอาหารหรือในส่วนตัวการรับบริการของพวกโรงแรมก็อาจจะมีการเรียกเก็บ Service Charge ได้เป็นปกติแต่ก็ไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะร้านอาหารหรือโรงแรมเป็นกิจการที่เรียกเก็บ Service Charge ได้โดยทั่วไปผู้ประกอบธุรกิจถ้าต้องการจะเรียกเก็บก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอที่จะเรียกเก็บจากผู้บริโภคได้ครับ สำหรับปัญหาที่มักจะมีการถามอยู่เสมอในสังคมเรานะครับ ก็คือตัวลูกค้าเนี่ยมีหน้าที่จะต้องจ่าย Service Charge ให้แก่ตัวผู้ประกอบการ หรือไม่เมื่อมีการชำระค่าสินค้าหรือบริการ ในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีกฎหมายที่มาบังคับให้ตัวผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าบริการที่เรียกว่า Service Charge เนี่ยให้กับตัวผู้ประกอบธุรกิจ ดังนั้นในความเห็นส่วนตัวของผมเองมันเป็นปัญหาในทาง กฎหมายนิติกรรมสัญญา หมายความว่าผู้บริโภคจะมีหน้าที่ที่จะต้องจ่าย Service Charge ให้กับตัวผู้ประกอบการ หรือไม่เนี่ยมันจะต้องเป็นหน้าที่ที่เกิดจากตัวความตกลง หรือข้อตกลง ระหว่างตัวผู้บริโภคเองกับตัวผู้ประกอบธุรกิจ แล้วตัวข้อตกลงอันนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในส่วนตัวผมเห็นว่าในเวลาที่เราเดินเข้าไปใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นในร้านอาหารหรือในโรงแรมเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้ประกอบธุรกิจมีการบอกกล่าวล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการติดป้ายติดประกาศว่านอกจากตัวลูกค้าจะต้องชำระค่าสินค้าค่าบริการแล้วเนี่ยยังมีการเรียกเก็บค่า service charge ด้วยสมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหรือมีลักษณะที่ตัวพนักงานก็คือลูกจ้างของของผู้ประกอบการเนี่ยได้มาแจ้งด้วยวาจาว่านอกจากค่าสินค้าบริการแล้วทางร้านจะมีการเรียกเก็บค่า service charge อันนี้ในมุมมองของกฎหมายลักษณะสัญญามันเป็นลักษณะของการเสนอที่จะให้บริการ ที่มีการเรียกเก็บค่า service charge ซึ่งถ้าในฝั่งของลูกค้ามีการสนองรับที่จะใช้บริการหรือซื้อสินค้าโดยที่ไม่ได้กล่าวหรือไม่ได้โต้แย้งอะไรในส่วนของการเรียกเก็บค่า service charge ผมเห็นว่ามันก็มีลักษณะที่มีความตกลงกันแล้วที่ลูกค้าเนี่ยนอกจากจะต้องชำระค่าสินค้าหรือบริการ ยังต้องมีการชำระส่วนที่เป็นค่า service ให้กับตัวผู้ประกอบธุรกิจด้วย หน้าที่ในการชำระค่า service charge เนี่ยมันจะต้องเกิดจากความตกลง ซึ่งความตกลงหรือสัญญาเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งหนี้ในทางแพ่งอย่างหนึ่ง ซึ่งมันให้สิทธิ์ที่ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจสามารถที่จะเรียกเอาจากตัวลูกค้าหรือตัวผู้บริโภคได้นะครับ ในกรณีที่ตัวผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าไม่ทราบมาก่อนว่ามีการเรียกเก็บค่า service charge ในขณะที่เข้าทำสัญญาซื้อสินค้าหรือใช้บริการกับตัวผู้ประกอบธุรกิจจะต้องแบ่งออกเป็นเป็นสองกรณี ในกรณีแรก ถ้าตัวผู้ประกอบธุรกิจ หรือตัวผู้ประกอบการเนี่ยมีการแจ้งเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับที่ตัวสถานประกอบการว่าการให้บริการสินค้าบริการเนี่ยมีค่า service charge ไอ้ตรงเนี้ยแม้ตัวผู้บริโภคจะไม่ทราบว่ามีการเรียกเก็บ ส่วนตัวผมก็เห็นว่ามันก็มีข้อตกลงที่ตัว ผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่า Service Charge ตามข้อตกลงที่ผมบอกไปว่าข้อตกลงหรือข้อข้อสัญญาเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งมูลหนี้อย่างหนึ่งที่ให้สิทธิ์ตัวผู้ประกอบการที่จะเรียกเอาค่า Service Charge จากตัวลูกค้าหรือตัวผู้บริโภคได้ กรณีที่สอง ถ้าตัวผู้ประกอบธุรกิจหรือตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งบอกกล่าวลูกค้า และก็ไม่ได้มีการประกาศไว้ในตัวพื้นที่ส่วนไหนเลยของสถานประกอบการว่าจะมีการเรียกเก็บค่า Service Charge ตรงนี้ผมเห็นว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกเอาค่า Service Charge กับตัวผู้บริโภคด้วยเหตุผลง่ายๆเลยก็คือมันไม่มีข้อตกลง มันไม่มีคำเสนอและสนองรับที่จะมีการขายสินค้าและบริการเนี่ยโดยมีการเรียกเก็บค่า Service Charge ด้วย ประเด็นสำคัญมันจึงอยู่ที่ว่าผู้ประกอบธุรกิจมีการแจ้งล่วงหน้ามีการติดประกาศไว้ในที่ที่เห็นได้ชัดเจนในภาษาที่อ่านง่ายหรือเปล่าในสถานประกอบการของตัวเองถ้าตัวคุณภาพของการให้บริการเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวลูกค้าหรือตัวผู้บริโภคเขาต้องการเมื่อเขามีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่า Service Charge ตามข้อตกลงแล้วเนี่ยในส่วนนี้มันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นประจำนะครับในสื่อโซเชียลก็ดีในสังคมเราก็ดีว่าตัวลูกค้าหรือตัวผู้บริโภคเนี่ยจะปฏิเสธไม่จ่ายค่า Service Charge ตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าตอบจากมุมมองของกฎหมายสัญญาข้อตกลงที่มันเกิดขึ้นผมต้องบอกว่ามันเป็นข้อตกลงที่มีลักษณะก่อให้เกิดหนี้ที่จะต้องชำระต่างตอบแทนกันหรือพูดอีกอย่างก็คือข้อตกลง Service Charge เนี่ยมันเป็นสัญญาต่างตอบแทนที่นอกจากตัวฝั่งตัวผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินที่เป็นค่าบริการ Service Charge ให้กับตัวผู้ประกอบการแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวผู้ประกอบการผ่านตัวพนักงานของเขาเนี่ยจะไม่ต้องทำอะไรเลยในการให้บริการในส่วนตัวผมเห็นว่าเมื่อมันเป็นหนี้ต่างตอบแทนสิ่งที่ตัวผู้บริโภคจ่ายไปมันเป็นค่าบริการที่เขาจ่ายเพิ่มเติมจากค่าสินค้าบริการเราควรจะตีความว่าผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้มีการให้บริการที่มันเพิ่มเติมและเป็นพิเศษจากตัวการให้บริการตามปกติในการจำหน่ายสินค้าหรือการให้บริการยกตัวอย่างนะครับเวลาที่เราไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารเนี่ยมันเป็นการทำสัญญาซื้อขายตัวผู้ประกอบการเนี่ยโดยทั่วไปเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติการชำระหนี้ตามสัญญาซื้อขายก็คือส่งมอบอาหารให้กับตัวลูกค้าผู้บริโภคการส่งมอบสินค้าเอาอาหารมาเสิร์ฟผมมองว่ามันเป็นบริการตามปกติที่มันเกิดจากมูลหนี้สัญญาซื้อขายดังนั้นอะไรล่ะที่มันจะเป็น ลักษณะบริการที่ให้เพิ่มเติมเป็นพิเศษ ที่มันจะต้องเป็นการมาตอบแทนค่า Service Charge ที่ตัวผู้บริโภคต้องจ่าย จากประสบการณ์ส่วนตัวผมอาจจะยกตัวอย่างได้ว่าเวลาที่ผมไปทานอาหารที่ร้านอาหาร บางทีมันจะมีบริการที่ลูกจ้างของตัวผู้ประกอบการเนี่ยโดยทั่วไปเขาไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาทำให้ แต่เขาก็มาทำให้เป็นพิเศษ เช่นเวลาที่เราไปรับประทานอาหารเกาหลีหมูย่างเกาหลีอย่างเงี้ยถ้ามันมีพนักงานมาคอยมาหั่นมาสับมาตัดหมูย่างให้เรา คอยมา take care มาให้บริการเพิ่มเติมเติมน้ำดื่ม ให้เราเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นลักษณะของตัวบริการเพิ่มเติมที่ผมมองว่าทางผู้ประกอบการต้องจ่ายเป็นการตอบแทนให้กับลูกค้าที่จ่ายค่า Service Charge ผมมองว่าการไม่จ่ายค่า Service Charge ทำได้ในกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจ เขาไม่ได้มีการจัดบริการพิเศษเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างให้กับตัวผู้บริโภค เช่น เพียงแต่เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วก็จบ อย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นลักษณะที่ทางฝั่งของผู้ประกอบธุรกิจไม่ได้ชำระหนี้ตอบแทนตัวผู้บริโภค ดังนั้นโดยหลักกฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของเรามันจะมีหลักหนึ่งที่บอกว่าในการชำระหนี้ต่างตอบแทนเนี่ยถ้าตัว ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตอบแทนเนี่ยตัวเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ไม่ชำระหนี้ตอบแทนกลับคืนไปได้ ผมคิดว่าส่วนตัวสามารถที่จะอ้างหลักกฎหมายนี้มาเป็นฐานแห่งสิทธิ์ที่ตัวผู้บริโภคจะปฏิเสธ ไม่ชำระเลยก็ได้ถ้าแบบไม่ได้รับบริการพิเศษอะไรเลย หรือได้ได้รับบ้าง แต่ว่ามันอาจจะไม่สมกับค่า service charge ที่ต้องจ่าย ก็มีลักษณะที่สามารถที่จะจ่ายตามสัดส่วนที่ที่คิดว่ามันสมกับบริการพิเศษเหล่านั้นนะครับ ซึ่งเอาละในประเด็นนี้มันก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่มันจะต้องไปพิสูจน์นะครับว่าอะไรคือตัวบริการพิเศษ ที่ตัวผู้ประกอบธุรกิจจะต้องให้เพิ่มเติมจากค่าสินค้าบริการที่ผู้บริโภคต้องจ่ายกับตัวสัดส่วนของบริการเหล่านี้มันจะเทียบเป็นมูลค่ากับค่า service charge เนี่ยมันจะเทียบกันได้เท่าไหร่นะครับ หน้าที่ในการจ่ายค่า service charge ของตัวผู้บริโภคเนี่ยควรจะต้องมีการควบคุมหรือกำกับไว้โดยกฎหมายพิเศษหรือเปล่า ยังมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาในเบื้องต้นก่อนว่า ไอการปฏิบัติ ของตัวผู้ประกอบธุรกิจในการเรียกเก็บค่า service charge เนี่ยมันมีลักษณะที่มันก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับตัวผู้บริโภค หรือเปล่า ซึ่งมันยังเป็นประเด็นที่มันจะต้องถกเถียงกันอยู่ เพื่อให้เกิดการตกผลึกว่าโอเคเอาล่ะถ้ามันเป็นการปฏิบัติที่มันไม่เป็นธรรม อันนี้มันจะเป็นเหตุผลที่สนับสนุนการนำไปสู่การกำกับการควบคุมโดยกฎหมายพิเศษ ยกตัวอย่างในประเทศอินเดียก็มีการเรียกเก็บค่า service charge แล้วก็นำไปสู่ข้อร้องเรียนของทางฝั่งผู้บริโภค ว่ามันเป็นการปฏิบัติที่มันไม่เป็นธรรมในส่วนของหน่วยงานของรัฐของประเทศอินเดียนะครับก็คือคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็มีการออกกฎหมายมากำกับ มีการห้ามตัวผู้ประกอบธุรกิจ ร้านอาหารผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมห้ามเรียกเก็บค่า service charge อันนี้มันก็จะเป็นผลมาจากมีการพูดคุยกันจนตกผลึกแล้วแหละว่าไอ้ลักษณะวิธีการประกอบธุรกิจอย่างเนี้ยมันมันมีลักษณะที่มันก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับตัวผู้บริโภคดังนั้นไอ้ตัวอย่างของประเทศอินเดียเนี้ย มันก็ต้อง นำมา ใช้ในการเป็นประเด็นในการพิจารณาในประเทศไทยด้วยว่าไอ้ตัวการเก็บ Service Charge เนี่ยมันโดยตัวของมันเองมันมีความไม่เป็นธรรมไหมถ้าโอเคถ้ามันมีความไม่เป็นธรรมผมก็เห็นว่ามันก็นำไปสู่การ มาควบคุมกำกับโดยกฎหมายพิเศษต่อไปได้ในอนาคต เพื่อเป็นการ ป้องกันหรือหลีกเลี่ยงข้อพิพาทระหว่างตัวลูกค้ากับตัวผู้ประกอบธุรกิจในอนาคตในเมื่อตัวการจ่ายค่า service charge หรือค่าบริการเหล่านี้มันมีพื้นฐานมาจากสัญญามาจากข้อตกลงสิ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่าในฝั่งของตัวผู้ประกอบธุรกิจเองก็จะต้องมีมีความชัดเจนในแง่ที่ว่า นอกจากตัวสินค้าบริการที่เสนอให้กับตัวผู้บริโภคแล้วถ้าคุณจะมีการเรียกเก็บค่า service charge เพิ่มเติมคุณก็จะต้องแสดงเจตนาไปยังตัวผู้บริโภคอย่างชัดแจ้งในการ ติดไว้ในเมนูก็ดีติดไว้ในสถานประกอบการก็ดีมันก็มีลักษณะที่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่ผมเสนอว่าก็ควรที่จะให้ตัวพนักงานของร้านเนี่ยในขณะที่ลูกค้าเข้ามาเสนอจะทำสัญญาซื้อสินค้าหรือใช้บริการเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งให้ตัวผู้บริโภคทราบด้วยว่าทางร้านเนี่ยมีการเรียกเก็บค่า service charge เพิ่มเติมมันก็จะเป็นการสื่อสารไปยังผู้บริโภคอย่างชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องชำระค่าใช้จ่ายตัวไหนบ้างที่เขาจะต้องชำระเมื่อมีการจ่ายค่าสินค้าบริการเมื่อมีการแสดงเจตนาชัดเจนตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทางฝั่งของผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าแล้วแหละที่เขาจะ มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าเขายังจะต้องการใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการนั้นอีกหรือเปล่ามันก็จะ เป็นการลดข้อพิพาทเพราะว่าถ้าตัวผู้บริโภคหรือตัวลูกค้าเนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายมันก็จบเป็นข้อตกลงมันก็จะไม่มีปัญหาในการที่มาเรียกเก็บค่า service charge ในภายหลังเป็นความผูกพันในทางสัญญาทั่วไปที่โอเคคู่สัญญาตกลงในข้อตกลงอย่างเงี้ยมันก็มีการปฏิบัติกันไปน่าจะเป็นวิธีที่ ดีที่เป็นการหลีกเลี่ยงข้อพิพาทแล้วก็ไม่นำไปสู่การฟ้องคดีที่มันนำไปสู่ค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมานอกจากนี้ในฝั่งของตัวผู้ประกอบธุรกิจเองเมื่อมีการเรียกเก็บค่า service charge จากตัวผู้บริโภคแล้วและตัวผู้บริโภคเขาก็ยินดีที่จะจ่ายการจ่ายค่า service charge เนี่ยมันมันมีพื้นฐานมาจากข้อตกลงในสัญญาต่างตอบแทนที่ตัวผู้ประกอบการเองก็ต้องมีการจัดให้มีการให้บริการที่มันเป็นพิเศษ เพิ่มเติมขึ้นมาจากการทำหน้าที่ชำระหนี้ตามปกติในการซื้อสินค้าก็ดีในการให้บริการก็ดีตรงนี้ผมก็เสนอว่าตัวผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ประกอบการเองก็ต้องคำนึงแล้วก็ปฏิบัติต่อผู้บริโภคให้มีความเป็นธรรมด้วยในลักษณะที่ คุณก็ต้องจัดหาพนักงานที่จะมาบริการเสริมในการให้บริการ ขายสินค้าบริการ การมาเสิร์ฟอาหารก็ดี มันไม่เพียงพอ มันเป็นการชำระหนี้ตามปกติ ถ้าคุณเรียกเก็บค่า Service Charge คุณก็ต้องมีบริการอื่น เพิ่มเติมขึ้นมา จะเป็นการมาคอยเสิร์ฟ คอยเติมน้ำ คอยเก็บจานที่ลูกค้ารับประทานเสร็จแล้ว มาอำนวยความสะดวกให้ในการใช้บริการในสถานประกอบการ ตรงนี้มันก็จะเป็นการลดข้อพิพาท ลดข้อร้องเรียนจากทางฝั่งตัวผู้บริโภคด้วยส่วนหนึ่งว่าเขาได้รับสิ่งที่ พึงพอใจแล้วจากการที่เขายอมจ่ายค่า Service Charge ให้กับตัวผู้ประกอบธุรกิจนะครับ